Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการนวลีฟวิ่งคอนโด โครงการตั้งอยู่ท่ามกลางแหล่งชุมชน บริเวณย่านนวมินทร์แวดล้อมไปด้วยแหล่งคอมมูนิตี้และไลฟ์สไตล์มากมาย ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนทุกวัยได้อย่างลงตัว โครงการตั้งอยู่ที่แขวงนวมินทร์เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานคร ขนาดพื้นที่ 29.33 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการนวลีฟวิ่งคอนโด โดยเริ่มจากเดอะมอลล์บางกะปิ ขับมุ่งตรงตามถนนลาดพร้าวประมาณ 100 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแฮปปี้แลนด์ ขับมุ่งตรงตามถนนแฮปปี้แลนด์ประมาณ 1.8 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3202 ขับมุ่งตรงตามถนนหมายเลข 3202 ประมาณ 1.8 กิโลเมตร เลี้ยวซ้าย ขับมุ่งตรงตามทางประมาณ 50 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.